ไปดูความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บพลาสติก ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว ในขณะที่ยังคงเร่งระดมกำลังเข้าพื้นที่บ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ กลุ่มควันดำทะมึนยังคงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามองเห็นได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตร หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บพลาสติกรีไซเคิลประเภทเปลือกสายไฟ ที่เกิดเหตุเป็นโกดังขนาดใหญ่มีประมาณ เจ็ดถึงแปด โกดัง แล้วก็เป็นลานกว้าง กองพลาสติกรีไซเคิลแล้วก็ยางหุ้มสายไฟ นายนฤทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครลงพื้นที่ไปอำนวยการดับเพลิงอย่างใกล้ชิด แล้วก็เป็นห่วงควันจะเป็นอันตรายกับประชาชน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด ท่ามกลางอุปสรรคก็คือลมเนี่ยพัดแรงมาก ไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง คาดว่าจะใช้เวลาจนถึงช่วงเย็นจึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทั้งหมด อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครก็ได้เข้าพื้นที่ไปตรวจสอบความผิดปกติของโกดังสถานที่ แล้วก็เตรียมเรียกเจ้าของโกดังมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ